สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งครับในช่องข่าวฮิตติดกระแสนะครับ วันนี้เรานำเสนอข่าว เกี่ยวกับนนท์พร้อมนะครับ แจ้งตรวจสอบวันนัดหมายฉีดวัคซีนซิโนแวค สิบสาม มิยอนี้นะครับ สสจนนทบุรีแจ้งประชาชนลงทะเบียนฉีดวัคซีนผ่านนนท์พร้อมเช็ควันนัดหมายวันที่ สิบสาม มิยอนะครับ วันนี้นะครับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีประกาศแจ้งลงทะเบียนเข้ารับการฉีดป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ผ่านระบบนนท์พร้อมนะครับ ให้ตรวจสอบการนัดหมายในวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมเข้ารับการฉีดวัคซีน ซิโนแวค สามารถตรวจสอบการนัด หมายได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท นนท์พร้อม ดอท คอม นะครับ หลังจากตรวจสอบแล้วขอให้มาตามเวลานัด และมาก่อนเวลานัด สามสิบ นาทีเพื่อความสะดวกรวดเร็ว และเป็นไปตามมาตรการ Social Distancing นะครับ และนำปากกาส่วนตัวมาเพื่อกรอกแบบฟอร์มยินยอมและการรับวัคซีนโควิด สิบเก้า ลดความเสี่ยงการสัมผัสเชื้อเพื่อความปลอดภัย สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้วันนัดหมายเพื่อรับวัคซีนทางระบบจะดำเนินการกำหนดระบบการจองคิวไว้ตามศูนย์ฉีดวัคซีนที่ได้เลือกเอาไว้ตามลำดับการลงทะเบียน ทั้งนี้ขอให้ประชาชนชาวนนทบุรีคอยติดตาม ประกาศจากเว็บไซต์สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรี เมื่อได้รับการจัดสรรวัคซีนแล้วจะรีบแจ้งให้ทราบต่อไป นนทบุรีเปิดลงทะเบียนฉีดวัคซีนสนามนอกโรงพยาบาล ห้า แห่ง ผ่านนนท์พร้อมครับ ที่แรก MCC Hall เดอะมอลล์งามวงศ์วาน ที่สอง เวสเกตฮอลล์เซ็นทรัลเวสเกต ที่สาม อิมแพ็ค ฟอรั่มเมืองทองธานี ที่สี่ สนามฉีดไทรน้อยนะครับ ที่ห้า ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเทศบาลนครนนทบุรี นะครับ รายละเอียดก็สามารถ ดูจากหน้าประกาศและสแกน คิว อาร์ Code ได้นะครับ ก็เข้าไปตรวจสอบกันนะครับ วันที่ สิบสาม นี้นะฮะ ใครมีรายชื่อก็อย่าลืมไปก่อนเวลานะ สัก สามสิบ นาทีนะครับ สิ่งสำคัญเตรียมปากกาไปเองกันนะครับ เพื่อความ อนามัยของแต่ละท่านนะครับ วันนี้ช่องข่าวฮิตติดกระแสก็นำเรื่องราวดีๆมาฝาก อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจเป็นกำลังใจกันนะครับ ขอลาไปก่อนพบกับข่าวช่วงถัดไป สวัสดีครับ